EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าตอนนี้นาฬิกาน่าซื้อหรือยังนะครับ และเราก็มีตัวแทนจากร้านขายนาฬิกามือสอง <laughs> และร้านขายนาฬิกามือหนึ่งแล้วจะไปตอบว่าไม่น่าซื้อได้ยังไงวะเนี่ย
เรารู้คำตอบ
น่าซื้อครับผมจบคลิปครับผม
จบคลิปครับ
เราควรจะรู้คำตอบอยู่แล้ว
ไม่เราเอาแบบภาพรวมภาพรวมดีกว่า
ไม่วันนี้เรา จะมาคุยเรื่อง fact กันแล้วกันนะ
ภาพรวมตลาด
คือ
อืม
เออ
ถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่านาฬิกาตอนนี้ของที่เราไม่ค่อยได้เห็น อันนี้ผมพูดในมุมมองของมือสองนะ
อืม
แล้วก็มุมมองวินเทจเนาะว่าเราเห็นรุ่นที่ไม่เคยได้เห็นมานานมากแล้ว แล้ว
อืม
อืมฮึ
ก็ได้แบบในราคาที่แบบมันโอเคกว่าช่วงที่ผ่านมาถามว่าถ้าสมมติถ้าเกิดเราเทียบเมื่อสัก10 ปีที่แล้ววินเทจตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วแหละ แต่มันยังไม่ขึ้นไปเท่าช่วงที่มัน peak ๆ
อืม
อืม
มันลงมาประมาณนี้แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีเงินแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมากมาย แล้วยังมีเงินเหลือมี cash flow เหลือเนี่ยก็
อืม
ซื้อได้ อันนี้สำหรับผมนะ
อืมอืมอืม
รวมถึงนาฬิกามือหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ได้คุณชอบ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มันแบบ ไม่ได้แพงมากอะผมว่าซื้อได้แต่ถ้าเกิดไปถามว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบแพงๆมากแล้วแบบไปซื้อปุ๊บแล้วเห็นว่าราคามือสองมันหายไปเยอะอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าไปซื้อมือสองดีกว่า
อืมอืมอืม อืม
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยว แบรนด์ต่างๆเห็นก็แบบไม่จ้างมึงละ
<laughs> ไม่
ไม่ตอนนี้เราพูดเรื่องจริง
แต่ผม
แต่นั่นคือเรื่องปกติไหมเรื่องแบบเรื่องที่เป็นมาอย่างยาวนานแล้วไง
เออมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่
เออไม่แต่ผมว่าในมุมหนึ่งเนี่ยในการที่สมมติว่าเราเห็นแบรนด์ที่เราชอบอย่างที่บอกนะแล้วมันลดราคาลงมาแล้วไปซื้อมือสองมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นนะแล้วผมว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเราซื้อแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบแบรนด์นี้เขาก็อาจจะกลับไปซื้อของใหม่ของแบรนด์นั้นด้วยก็ได้นะมันเหมือนกับว่าเรากำลังเริ่มต้นกับบางอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าคืออย่างถ้าเกิดเราเจอเฮ้ยไอเนี่ยเราเคยอยากซื้อแล้วพอมือสองมันลดลงไปเยอะเราไปซื้อมาสักพักหนึ่งเราอาจจะแบบเฮ้ยเราอยากได้โมเดลใหม่ที่เขาเพิ่ง
อ่าใช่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 
launch อะซึ่งมันยังไม่มีมือสองในตลาดอ่ะมันก็
อืม
ใช่อันนั้นเราก็ต้องยอม
สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นใช่ใช่
นะครับอ่ะอันนี้คือมุมมองของผม แล้วก็มีหนึ่งเรื่องที่ผมเพิ่งไปคุยกับเพื่อนๆมาเรื่องของการพ่วง ผมว่าตอนนี้พ่วงง่ายขึ้น
ใช่น้อยลงเยอะ
พ่วงง่ายขึ้นเยอะเลยแบรนด์แบบดังๆนะทุกคนต้องไปพ่วงกันเขามีอยู่แค่สองสามแบรนด์แหละ
condition น้อยลง อืม
Rolex Patek อะไรเงี้ย
Patek AP
อืม
AP ตอนนี้ผมว่าน่าจะได้ง่ายมากแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้นะ
<laughs> เอาเห็นตั้มเขาบอกว่าเดินไปก็ไม่ต้องพ่วงเพิ่งอะไรแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมว่า หลาย ๆ คนก็ไม่ต้องผมเห็นเพื่อนๆผมเนี่ยที่ทำงานอยู่ในวงการก็
เออ ก็คือไม่ต้องพ่วงแล้วด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องพ่วงได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพวก Patek หรือว่า Rolex เนี้ยก็พ่วงง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวแบบบางคนแบบพ่วง
น้อยลงเออน้อยลงน้อยลง
Calatrava เรือนหนึ่งก็ได้สปอร์ตแล้วอะไรเงี้ย
ก็ได้คอนอตได้อะไรอย่างงี้ป่ะอ่
อ
หรือว่าถ้าเกิดเป็น
า
ืม
Rolex เนี้ยก็อาจจะพ่วงแบบ สมมุตินะเมื่อก่อนแพนด้าเงี้ยมันพ่วงหลายล้านเนาะ
เป็นล้านสองล้านออกมั้ง
อืม
เออตอนเนี้ยก็อาจจะแบบพวก
เออ
Datejust ตัวทองตัวเพชรสองสามเรือนอะไรเงี้ยก็น่าจะมีโอกาสได้แล้ว
ก็คือได้แล้ว
เพราะฉะนั้นมันพ่วงน้อยลงมาเยอะแล้ว
อืม
condition มันง่ายขึ้น
ก็ผมถามเพื่อนเขาก็บอกว่าโอเคถ้าคุณจะพ่วงเนี่ย ตอนเนี้ยตลาดที่เอาไปขายได้ ไม่ใช่ตลาดไทยนะไอ้พวกตัวพ่วงนะไอ้พวกตัวทองตัวเพชรเนี่ยต้องเอาไปขายตลาดพวกอาหรับ
อืม ก็รับใช่
ได้ราคาดีกว่า สมมติว่าในไทยสมมติว่าเรือนละ500,000นะ
อืม อืม
ขายในไทยสมมติว่าเหลือแบบ400,000นะ
อืม
380,000อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปขายอาหรับเนี่ยได้ประมาณ400,000กลางนะเพราะฉะนั้นคุณจะขาดทุนแค่แบบ10กว่าเปอร์เซ็นต์อะ
อืมอืมอืม
แต่ได้ตัวที่เราชอบ
ก็คือใช่ก็คือพ่วงตัวนี้ขายไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปได้ตัวที่เราชอบผมว่าโอเคผมแบบ
ก็ถือว่าคุ้มมาก เออ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคมากนะ
ผมถามแบบพี่ได้จริงเหรอวะ
เออ
เขาบอกเออเขาอะได้อันเนี้ยคือที่ผมได้ยินมาได้แต่ละท่านที่พ่วงแล้วไปขายเนี่ยมีความเห็นยังไงหรือว่ามีไอเดียยังไงก็มาแชร์หน่อยแล้วกันอันนี้คือในมุมมองของผม
อืมอืมใช่ใช่ใช่อันนี้ก็คือแบบอาจจะต้องประสบการณ์จากคนที่ซื้อจริงขายจริงด้วยแต่สำหรับผมอย่างที่พัดบอกมาผมว่าตลาดเป็นอย่างนั้นจริงๆคือตอนนี้มันเป็นจะเรียกว่าตลาดผู้ซื้อก็ได้นะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ตลาดผู้ขายเมื่อ3-4 ปีที่ผ่านมาตอนช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นตลาดของคนขายคนขายอยากจะกำหนดราคาประมาณไหนก็ได้จะปั่น
ใช่ใช่ใช่ เท่าไหร่ก็ออก
เออบางผมไม่เห็นนะอย่างที่เคยพูดอ่ะบางเรือนอย่างปาเต็กบางเรือนผมเห็นแล้วตกใจคือขึ้นวันละ4-5 หมื่นอ่ะทุกวัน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 อย่างเงี้ย
ใช่
มันเลยขึ้นเป็นแสนอ่ะ
เออมันปั่นกันกระจุยกระจายมาก แต่วันนี้มันกลับมาอยู่ในมือผู้ซื้อแล้ว เพราะว่า มันก็พูดยากนะเพราะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้จะเจอสถานการณ์สงครามอะไรทุกคนจะรู้สึกว่าเอ้ยต้องเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเพราะฉะนั้นคนมันก็ซื้อน้อยลงคน
ใช่ใช่
spend น้อยลงเพราะฉะนั้น demand มันก็หายไปเพราะฉะนั้นใครที่มันก็จริงเป็นโอกาสทองก็ว่าได้สำหรับคนที่รักนาฬิกานะแล้วอย่างที่บอกมีเงินที่จะไว้ซื้อได้โดยที่ไม่ได้เป็นลำบากชีวิตลำบากครอบครัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องย้ำนะว่าแบบซื้อที่ที่มันพอดีตัวแต่ว่าเราจะได้นาฬิกาในราคาที่ผมว่าเหมาะสมในรอบหลายปีมาก
อืม อืม
ผมว่านาฬิกาใหม่ตอนนี้พวกนาฬิกา modern เนาะ
ๆอืม
คนที่จะซื้ออะ สามารถเรียกว่าโขกสับร้านได้เลยแบบพี่ลดให้หน่อยได้ไหมอย่างนั้นมันนาฬิกา modern นะแต่ว่า
อืมอืม
อืม
กลับกันวินเทจเนี่ยผมอะไปซื้อช่วงที่ผ่านมาผมซื้อตัวโรเล็กหลายหลายเรือนมาแล้วผมใส่แล้วผมไม่ชอบผมก็ไปขาย
อืมอืม อืม
ตอนที่ผมซื้อผมแบบโหซื้อมาแม่งดอยแน่เลยว่ะแต่แบบอยากได้ซื้อมาสุดท้ายผมไปขายต่อ
ก็ไม่ขาดทุนใช่ไหม
เฮ้ย ขายได้เฉยก็แสดงว่ามันมีตลาดจริงๆที่คนพร้อมจะซื้ออยู่อันนี้คือวินเทจนะ
เออ มี ใช่ ใช่
เออแต่วินเทจเนี่ยแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อนะ ถ้าเกิดราคาแพงเนี่ยคุณต้องซื้อคุณอาจจะต้องยอมจ่ายแพงหน่อยเพื่อเอาสภาพที่ดีเพราะว่า
อืม เอาสภาพเอาความหายาก
บางอย่างรุ่นนั้นน่ะถ้าเกิดสภาพไม่ดีอะลดราคาแทบตายก็ไม่มีคนเอา
ก็ขายยากใช่เพราะคนจำนวนซื้อมันจำกัด
ใช่ ใช่แล้วคนที่อยากจะเล่นวินเทจจริงๆเขาจะแบบ
เขายอมจ่าย
ก็ฉันมีเงินฉันอยากจะไปจ่ายแพงเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อวินเทจแนะนำว่าดู condition ก่อนเป็นอย่างแรก
ใช่ใช่เขา ยอมจ่ายเพื่อได้ของที่ดีกว่าเพราะว่าวินเทจมัน ถ้าสภาพมันไม่ได้มันไปทำให้มันได้ก็ยากไงเออเพราะฉะนั้นมันก็ต้องซื้อในความที่มันเป็นอย่างนั้นเลย
อืม ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากสภาพคือความหายากบางรุ่นบางเรือนที่มันเป็นหน้าปัดหายากเป็นรุ่นหายากอะไรเงี้ยมันก็จะแพงกว่าแต่ในอนาคตมันก็จะไปได้ไกลกว่าเหมือนกันถ้าในแง่การลงทุนนะก็ถ้าใครลงทุนกับอันนี้กลับมาเรื่องวินเทจแล้วกันเนาะผมว่าวินเทจเนี่ยราคามันยังค่อนข้างแข็งถ้าเทียบกับนาฬิกาใหม่คือวินเทจราคามันจะแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตอนที่เขาขึ้นกันมันก็ไม่ไปกับเขาเท่าไหร่ตอนที่เขาลงกันมันก็ไม่ไปกับเขาเท่า
อืม ค่อยๆไป
ก็ไม่ลง
ไหร่เออมันก็เป็นอย่างนั้นเออ
แต่มันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อย
เหมือนอยู่ใน multiverse ของตัวเอง
มันขึ้นเรื่อยๆแต่มันขึ้นเรื่อยๆใช่เออมันอยู่ใน multiverse ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครจะซื้อนาฬิกาวินเทจก็ต้องเข้าใจหน่อยแต่ว่าณตอนนี้ถ้าถามผมผมว่าราคาก็วินเทจก็เหมาะสม ในราคาใหม่ก็อย่างที่บอกก็เป็นราคาที่เหมาะสมแล้วผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะผมว่ามันเป็น โอกาสทองของคนชอบนาฬิกาใหญ่คือว่ามันมี micro brand ออกมา
อืม
ดีๆเยอะมาก
อืม
ถ้าเทียบกับหลายปีที่ผ่านมานะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบโอ้ยเราเห็นนาฬิกาดีๆราคาในราคาที่ดีด้วยในเทียบกับมูลค่าที่เราได้นะ
อืม อืม
อันนี้ผมว่าต้องถามปอนปอนน่าจะเชี่ยวชาญเลยแหละ
ครับ อืม เอาถามเรื่องอะไรครับ
เรื่อง micro brand เนี่ยว่าแบบว่ามันแบบมันออกมาเยอะ
ว่าตอนนี้มัน อ่ะ
เอาเข้าทาง micro brand เห
มาก
ก่อนเราจะไป
รอ
micro brand ผมขอแตะนิดนึงแล้วผมว่าผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองนะผมว่าตอนเนี้ย
มันเยอะมาก อืม
มันอยู่ในจุดที่ซื้อได้แล้ว
เออ
ถ้าเกิดลงกว่านี้ผมคิดว่าสัก 10% ไม่น่าเกิน
ไม่ผมว่ามันผ่านเอาจริงๆนะผมเห็นเทรนด์ของบางรุ่นเนี่ยเริ่มขึ้นแล้วนะผมรู้สึกว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะมันผ่านจุดต่ำ
อืม
อืม
สุดไปแล้วความรู้สึกผม
ก็ประมาณนี้งั้นอย่างนั้นเราสองคนก็รู้สึกว่าก็ซื้อได้แหละ
โอเค
อืมคือกำลังดี
ประมาณนี้นะครับถ้าคุณมีเงินอ่ะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นนาฬิกาใหม่บ้างล่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอแชร์ฝั่งนาฬิกาใหม่ก่อนแล้วกัน
อืม
อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิด micro brand อาจจะดู specific นิดนึงแต่ขอพูดในเชิงที่ว่าเป็นนาฬิกาแบบ
อืม
modern แล้วกันไม่ใช่วินเทจแล้วก็อาจจะไม่ถึงขั้น luxury แล้วกันนาฬิกา
อืม
mass นาฬิกาใหม่อะไรแบบนี้นะฮะจากที่จริงๆก็ทำงานมากับหลายแบรนด์เนาะคือก็พอรู้สภาวะของแต่ละแบรนด์อยู่บ้างว่าแต่ละแบรนด์เป็นยังไงบางแบรนด์ยอดขึ้นลงเป็นยังไงแล้วคนตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วยก็จะพอเห็นไอเดียคร่าวๆซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนนี้นะต้องบอกว่าโอเคยอดซื้อหรือกำลังซื้อมันลดลงนะถ้าเกิดเทียบกับช่วงปี2ปีก่อน
อืม อืม
significant เลย
แบบลดลงแบบคือทุกคนรู้สึกได้แหละว่าจริงๆไม่ใช่แค่นาฬิกาทุก
ชัดๆเลย
มัน
ทุก
ตลาด
spending ในทุกอย่างอ่ะ
อุตสาหกรรม
คนรู้สึกได้อยู่แล้วว่าคนเหมือนซื้อกันยากขึ้นคิดกันเยอะขึ้นอยากเก็บตังค์ไว้มากขึ้น
เศรษฐกิจมัน
ก็วันนี้ผมคุยกับพี่ปอนว่าช่วงนี้ได้ทำคลิปบ่อยว่าตกงานช่วงนี้ไม่มีคนจ้าง <laughs> ก็เลยจะมีคลิปเยอะหน่อยนะครับ
อืม นั่นแหละ คือมันจะกระทบกันหมด
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่าโดยภาพรวมของตลาดเนี่ยคนไม่ค่อยซื้อกันเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ๆหรือว่ารุ่นอะไรแบบนี้นอกจากว่ามันจะมีอะไรพิเศษออกมาคือถ้าเป็นนาฬิกาตอนนี้นะถ้าเป็นนาฬิการุ่นทั่วไปที่สมมุติว่าเป็นรุ่นที่มีอยู่แล้ว
อืม เดินเข้าไปแล้วเจอเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ออกสีใหม่มา ออกสีใหม่มาเป็นรุ่นที่ทำมาเรื่อยๆสมมติเปิดตัวสีใหม่มาอันนี้จะเงียบๆทุกแบรนด์เนี่ยจะเงียบๆหมดหรือว่าเป็นนาฬิกาอาจจะเรือนที่เคยฮิตนะเคยดังมากเลยแต่ว่าดังมานานละแล้วตอนนี้อัปเดตสีใหม่หรือเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนวัสดุนิดหน่อยจะไม่ค่อยได้ผลละ
อืม
แต่ถ้าเกิด เป็นแบรนด์เดิมนี่แหละแต่ว่าทำอะไรที่แบบสมมติเป็น limited หรือว่าเป็นอะไรที่มันสวยหรือเป็น collab หรือว่ามีเรื่องมีราวมีอะไรที่มันดูน่าสนใจเป็นกิมมิคที่เหมือนว่าแบบคิดเยอะขึ้นอ่ะคนยอมจ่ายอยู่
collapse อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
อืม
ว่าง่ายๆถ้าเกิดคุณจะมาเดินมาเฉยแล้วบอกว่าพี่สีใหม่คนไม่เอาแล้วนะ
อืม
คือง่ายไปแต่คุณต้องมาด้วยท่าที่แบบคือแบรนด์อ่ะต้องเดินมาด้วยท่าที่แบบพี่ชับม้วนมากระบวนท่ามาเปลี่ยนหยิบนั่นนี่
มีกระบวนท่ามีกระบวนท่า
reference ปั๊บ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 นี่เรือนใหม่ของผมครับอ่ะอันเนี้ยคนอ่ะถ้าอย่างนี้คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้
อืม
ดังนั้นแบรนด์ตอนเนี้ยสังเกตดูได้ถ้าแบรนด์ที่ทำอะไรแบบนี้ออกมาได้ดีอ่ะออกมาได้เยอะอ่ะก็จะมียอดอยู่ประมาณหนึ่งก็คือก็จะขายได้อยู่แต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้รุ่งเรืองเหมือนเดิมแหละ
ไม่ได้ไอเรื่องรุ่งเรืองเนี่ยแน่นอนด้วยเศรษฐกิจมันไม่เท่าเดิมอยู่แล้วแต่ว่าเขายังอยู่ได้และเขายังมีคนซื้ออยู่แต่ว่าลองไปไล่ดูได้เลยนะแบรนด์ใดก็ได้ที่ตอนเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเกิดแบบไม่ได้มีรุ่นใหม่ที่มันน่าสนใจละคือเขาไม่ได้เปิด line up ใหม่ไม่ได้เป็นดีไซน์ใหม่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยแหละเปลี่ยนสีเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อันเนี้ยแทบไม่ออกแล้วนะคือนิ่งคนเหมือนแบบคนคือเหมือนแบบไม่ได้สนใจมากละเพราะว่าฉันอาจจะเคยมีละคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนมีนาฬิการุ่นหนึ่งแล้วชอบเนี่ยแล้วสีใหม่มาเนี่ยเขาซื้อ
อืม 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 อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อง่ายเหมือนแต่ก่อนละ
ขนาดนั้นแล้ว
ต่อให้เป็นสีใหม่ที่ชอบมากแต่ถ้าเกิดเคยมีแล้วคิดเยอะละหรือถ้าเกิดจะซื้อปั๊บต้องเอาเรือนเก่าไป turn ไม่เก็บสะสมละคือไม่ collect แล้วอะคือซื้อแบบอ่ะก็หมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น
อืม
limited จริงๆออกมาดูดีมีการเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เยอะจนดูเป็นรุ่นใหม่อ่ะอันเนี้ยคนก็ยอมจ่ายอยู่
อืม
ผมว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่แหละเรายิ่งพอเราเห็นว่า เทรนด์มันแบบมันเป็น down ลงแบบเนี้ย
อืม
อืม
คนก็ยิ่งว่าบอกว่าโอเคงั้นฉันยังไม่ซื้อตอนนี้ฉันค่อยไปซื้อเดือนหน้า
คือกะว่าจะให้มันลงไปอีก
ลงไปอีกแล้วพอคนไม่ซื้อปุ๊บมันยิ่งกลายเป็นว่าต่างคนต่างไม่ซื้อ
ลงไปอีก
อืม
เงินที่มัน injection เข้าไปในระบบมันเลยยิ่งน้อย
อันเนี้ยผมว่าอันตรายนะสำหรับผมนะ
อันนี้ผมหมายถึงแบบมันคือทุก business นะมันไม่ใช่แค่นาฬิกาอย่างเดียว
ภาพรวมโดยทุก business ทุก business มันทำให้พอคนเก็บเงินเนี่ยผมว่าอันตรายตรงที่ว่าเงินแทนที่ว่ามันเข้าไปหมุนในระบบธุรกิจอ่ะคือสมมติเงินสมมติบอกว่าเงิน100เนี่ยมันเข้าไปหมุนเนี่ยเงิน100อาจจะทำเงินกลับมาได้แบบ110
อืม
120 150หมุนหมุนหมุนก็ให้ทุกคนได้ enjoy บอกว่าทุกคนแบบเก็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 บเพราะฉะนั้นเงินเข้าไปในตลาดมันน้อยมากแล้วพอคนไม่
อืม
spending เนี่ยจะ saving อย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเศรษฐกิจมันก็เลยยิ่งแบบ
อืม
ลงลงเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับแล้วก็อย่างนาฬิกาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของราคาขายต่อด้วยที่มัน
อืม
ก็มีผลกันหมดอย่างที่เมื่อกี้อย่างเราพูดถึงนาฬิกา luxury ใช่ไหม
อืม
เราก็คุยกันเรื่องราคามันขึ้นมันลงแต่ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่แบบเป็นระดับ
อืม
entry เนี่ย
อืม
มันเขาจะคุยกันเรื่องราคาขายต่อเนี่ยหายไปกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
คือเขาจะไม่มองเรื่องการขาดทุนเอ้ยไม่ได้มองเรื่องการกำไรหรอกเพราะเขารู้ว่า
เพราะมันขาดทุนอยู่แล้ว
ขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่า
ขาดทุนเท่าไหร่
ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะก็คือพอคนไม่ค่อยซื้อนาฬิกาแล้วคนเริ่มอยากต้องใช้เงินเขาก็จะเอานาฬิกาเรือนในตลาดเนี่ยมาขายใช่ไหมเรือนที่เขามีมาขาย
อืม
แล้วพอเอามาขายปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนแบบมีเหมือนตอนนี้มี supply เข้ามามากขึ้นจากมือสองมือหนึ่งก็เจอสภาพหนืดๆอยู่แล้วเจอมือสองเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยหนืดกันหมดเลยคือดึงกันหนืดกันทั้งหมดเลยแต่ว่าอย่างที่บอกแต่ว่าแบรนด์เนี่ยก็ยังสามารถเอาตัวรอดได้นะคือคุณต้องแบบต้องคิดเยอะมากกว่าการที่คือคุณรู้อยู่แล้วว่ามี
ขายยากขึ้น อืม
supply ของตัวเก่าๆมาเยอะ
อืม
ดังนั้นตัวที่ออกมาใหม่มันต้องไม่ไปชนกับไอ้ตัวพวกนั้น
อืม
คือต้องแบบท่าใหม่เลยทรงใหม่เรือนใหม่ที่ไม่ไปยุ่งกับสต็อกพวกนั้นที่มันเยอะอยู่แล้วซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้สต็อกพวกนั้นอ่ะมันจะทำให้นาฬิการุ่นพวกนั้นมันดิ่งอยู่ละ
อืม
ต้องอาศัยเวลาพักหนึ่งเลยกว่าจะเคลียร์ความวุ่นวายตรงนั้นไปดังนั้นแบรนด์ที่ยังไปได้ตอนนี้เนี่ยที่แบบที่น่าซื้อแล้วกันนะที่เราน่าซื้อแล้วก็ที่แบบคนยังซื้อกันอยู่จากที่พี่รู้จักก็จะเป็นแบรนด์ที่มีการออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆแล้วรุ่นใหม่ที่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนสีเปลี่ยนดีไซน์ถ้ายกตัวอย่างให้แบบรู้สึกว่าเอาแบรนด์ใกล้ตัวที่พี่ว่าทำได้ดีนะมิโดพี่ว่าทำดี
อืม อืม
อืม
อืม
เพราะว่ามิโดออกรุ่นใหม่มาเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่เกือบหมดเลย
อืม
คือไม่ค่อยเอาแบบตัวเดิมเปลี่ยนสีแล้วออก
อืมอืม
อย่างล่าสุดเขาเพิ่งออกตัวทีวี Big Date ที่เป็น chronograph ก็เป็น line up ใหม่
อืมอืมอืม
ตัว Ocean Star ตัวดำน้ำที่มันเป็นลายแบบที่มันมีที่พี่รีวิวไปที่มันมีหนังรองด้านล่างเป็นบันเป็นแบบ
คือมันเปลี่ยน
คือมันเปลี่ยนไปเลย
จริงๆมันเปลี่ยนจริงๆอืม
มันเป็นอีกเรือนหนึ่งไปเลยที่ไม่ไปซ้ำกับตัวในตลาดอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะขายได้เขาก็จะขายได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีหลายแบรนด์มากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเนี้ยด้วยความที่นาฬิกาเหล่านี้พอคือบางแบรนด์ทำได้ดีนะออกรุ่นใหม่มาเยอะแต่บางแบรนด์เนี่ยยังอาศัยความดังของรุ่นเก่าบางรุ่นแล้วเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็จะเหนื่อยละดังนั้น
อืม
micro brand มันก็เลยเหมือนเข้ามามีบทบาทด้วยเพราะคนเริ่มเบื่อที่จะซื้อนาฬิกาทั่วไปละแล้วก็
อืม อืม บางทีก็มีแล้วบ้างอะไรบ้าง
หลายๆอีกอย่างหนึ่งใช่อีกอย่างที่ micro brand หลายๆแบรนด์ทำได้ดีแล้วแบรนด์ mass เนี่ยไปคนละทางเลยคือเรื่องการคุมราคา
อืม
อืม
เพราะว่าแบรนด์ mass เนี่ยแบรนด์ในเครืออย่าง Swatch Group หรือว่า Seiko อะไรเงี้ยเขาพยายามจะคุมราคามาตลอดนะแต่ว่าด้วยรูปแบบการขายเขาอะมีตัวแทนอะมันยากอยู่แล้วล่ะมันก็ต้องแบบ
อืม อืมใช่
มีส่วนลด ซึ่งมันทำให้เกิดเนี่ยแหละเกิดความแตกต่างระหว่างมือหนึ่งมือสองแบบคือป้าย
อืม
19,000 มือสองขายกันอยู่ 3,500
อืม <laughs> มันต่างกันเกินไปเออ
มันดูเวอร์มาก
อืม
ดังนั้นคนก็ยิ่งกลัว
ตกใจ
แล้วคนจะขายมือสองก็จะคิดว่าโอ้โหจะขายได้เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เกิดปัญหาเยอะซึ่ง
อืม
micro brand หลายๆแบรนด์ในโลกเนี่ยก็ไม่มีการทำลดราคาเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
อืม เหมือนร้านคุณ
ไอ้ร้านพี่ก็จะเลือกแบรนด์ที่ไม่ลดอยู่แล้ว
อืม
อืม
คืออันไหนที่แบรนด์ไหนที่มีการลดราคา summer sale เนี่ยพี่ไม่เป็นตัวแทนอยู่ละอันนี้เป็น
ครับ
criteria แรกเลยแต่ว่ามันจะมีแบรนด์อีกหลายแบรนด์เลยที่ไม่ลดเลยจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งทำให้แบบเหมือนว่าคนกล้าซื้อกันมากขึ้นกับเหล่านี้นะ
เพราะผมเห็นร้านพี่
อืม
อืม
ปอน พวกรุ่นที่มาขายมือสองก็หายไปจากมือหนึ่งก็10-20%
ใช่ใช่ใช่ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมาก
ถือว่าน้อยมากนะ
น้อยน้อยน้อย
ถือว่าน้อยมากถือว่าน้อย
เออ
น้อยมาก
มาก
แล้วในความที่เขาไม่ใช่เป็นแบบ established brand ขนาดนั้นนะเออมันยังลด
ใช่ฮะ
เรา
ไปน้อยมากอ่ะ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดแบรนด์หลักๆเขาสามารถทำแบบนี้ได้ปะยากเนาะ
อืม ทำได้เขาทำอยู่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาตอนเนี้ยพี่ว่านะแบรนด์หลักๆบางแบรนด์นะเขาเห็นสภาพตลาดตอนนี้ว่าโอเคเห็นคนไม่ค่อยซื้อนาฬิกากันละ
ทุกคนก็อยากทำอ่ะอืม
จังหวะนี้แหละปรับราคาเลยเพราะไหนๆยอดมัน
อืม
บางไม่ใช่ทุกแบรนด์อาจคิดแบบนี้นะแต่พี่ก็เห็นบางแบรนด์ว่าโอเคยอดมันไม่ดีอยู่ละก็ปรับราคาให้แบบลดน้อยๆไปก่อนเลยหรือว่าอาศัยจังหวะชุลมุนเนี่ยก็คือ
ขึ้นราคา
ปรับราคาขึ้นราคาด้วยแล้วก็ปรับราคาลดลงไปให้แบบมันจากเดิมเคยลด 15% 20% ก็ไม่ลดละหรืออย่างบางแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เห็นก็มีใช้รูปแบบใหม่เช่น ไม่ทำส่วนลดละแต่ปรับราคาป้ายไปเลย
อืม
มี
ปรับลง
อืมคือเปลี่ยนราคาไปเลย
ปรับลงปรับลงปรับ
อ๋อเหรอปรับลงด้วยเหรอ
เออ
ลงมีเริ่มทำ
โอ้
เปลี่ยนราคาไปเลย
ละมีเริ่ม ใช่ก็คือจากเดิมเวลาคนจะซื้อนาฬิกาส่วนมากก็เทียบต่างประเทศใช่ไหมแล้วบางทีในไทยมันเทียบปั๊บมันแพงกว่าเยอะต้องมารอเปอร์เซ็นต์ส่วนลดอะไรเงี้ย คือเทรนด์ในอนาคตอะพี่ว่าด้วยความที่มันเดินทางกันง่าย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาต้องทำยังไงก็ได้ให้ราคาต่างประเทศกับไทยอะมันไม่ต่างกันมาก
มันมาตรฐานจริง
คือถ้าเกิดจะต่างกันมากคือคุณต้องบินไปแล้วหิ้วมาเองแบบไม่เสียภาษีนำเข้า
อืม
แบบอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันนั้นถูกกว่าแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ออนไลน์มันซื้อกันง่ายมากอย่างแบบซื้อของจากฮ่องกงจีนสิงคโปร์3 วันได้ของแล้วอะ micro brand
อืมอืม
ภาษีก็จ่ายหน้าบ้านเลยไม่ต้องมาเคลียร์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยถ้าไม่เกิน4-5 หมื่นนะ
อืม
ซึ่งแบบมันง่ายมากดังนั้นเทรนด์ในการขายนาฬิกาในยุคใหม่พี่ว่ามันจะต้องแบบคือต้องทำให้ราคามันเท่ากับในราคาแบบ
ทั่วโลกเท่าเท่ากัน
ทั่วโลกอะเท่ากัน
อืมเข้าใจแล้ว
แล้วไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดเลยเยอะเพราะถ้าเกิดแบรนด์ที่มีการส่วนต่างเยอะคนจะคิดเยอะแล้วคนจะไม่ซื้อไหม
อืม
อืม
แต่พอแบบอย่างพี่ก็ลองสูตรนี้มาแล้วว่าเฮ้ยเราตั้งราคานาฬิกาที่เรานำเข้ามาเองใช่ป่ะเราตั้งราคาเหมือนคุณกดเองจากเว็บเลย
ก็คือเราตั้งแบบไม่ได้ราคาเวอร์อะถูกป่ะ
แทบไม่บวกเลยบวกแบบหลักไม่เกิน
อืม
1,000 บาทอะบวกหลักร้อยอะ
อืม
สมมุติว่าคุณกดเองจากเว็บบวกภาษีนำเข้าคุณจ่าย 20,000 23,900 เราขาย 24,900 ได้ไหมขอ cover ค่าประกัน1,000 อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนก็จะตัดสินใจได้ง่ายเลยว่าแล้วจะซื้อผ่านเว็บทำไม
ใช่อันนี้ได้เห็นเรือนจริงได้ดู
อืม อืมอืม
ใช่
เรือนจริงด้วย
มีสต็อกมันอะไรแบบนี้คนก็จะกล้าซื้อกันมากขึ้น
เข้าใจ
อืม
อืม
คนจะซื้อฝั่งนี้กันมากขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ micro brand หรือว่า independent เนี่ยค่อนข้างจะคึกคักขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ
อืม
คือตลาดอื่นเงียบนะแต่ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า independent เนี่ยมันไม่ค่อยขายกันอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าอย่างบางแบรนด์อะเดือนหนึ่งอะขายได้5เรือนนี่เป็นสัตว์ฉลองเลยนะ นึกออกไหมซึ่งเดิมทีมันขายได้น้อยอยู่แล้ว
อืม
เออเออ
แต่พอคนแบบเบื่อพวกนั้นและไหนๆจะซื้อนาฬิกาที่ยอดมันราคาขายต่อมันตกอยู่แล้วหรือไม่ขายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ก็มาเอาสนุกสนุกดีกว่าเออ
มาดูพวกนี้ไปเลย
อืมอืม
หาทางเลือกใหม่
แล้วพอคนเริ่มมาสนใจมากขึ้นแบรนด์พวกนี้แค่มียอดมากขึ้นเดือนละเรือน2เรือนอ่ะ
ๆอืม
มันคือ
กำลังใจละดีดีดีใจละ
แบบการเปลี่ยนแปลงแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงละ
ผมถามนิดนึงพอที่พูดถึง micro brand เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าคือมันเหมือนกับว่าคนรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะเริ่มยึดกับแบรนด์น้อยลงในทุกเรื่องนะทั้งรถไฟฟ้าก็เกิดขึ้นมาได้จากแบรนด์จีนอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ว่านาฬิกามันเกี่ยวไหมว่าทำให้เขาเหมือนเปิดรับอ่ะ
ครับ อืม ผมว่าเป็นไปได้ ครับ ใช่ใช่ ใช่เลยฮะ เกี่ยวแน่พี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมว่าเป็นเรื่องของสื่อด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เมื่อก่อนน่ะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปประมาณ5ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
สื่อที่คนสนใจนาฬิกาเขาเสพอ่ะเขาอ่านก็คือหนังสือ
อืม
magazine เนาะ
อืมอืม
ซึ่ง magazine เนี่ยเราจะไม่มีทางเจอ micro brand โฆษณาเลย
ไม่มีทางใช่เพราะไม่มีตังค์พอ
ก็จะมีแค่ปาเต็กโรเล็ก AP
<laughs> ไม่มีตังค์พอ
Chanel Cartier เหล่านี้ทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าในยุคใหม่เนี่ยในประมาณคนที่เพิ่งซื้อนาฬิกาสัก 2-3 ปีนี้
อืม
แน่นอนว่าสื่อที่เขาเสพเนี่ยมันจะมี IG ละ
อืม
พอเป็น IG ต่างประเทศก็จะมี micro brand โผล่มาเยอะมากแล้วแบบถ่ายรูปสวยทั้งนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
มีอายุอย่างในไทยมี YouTube ช่องทั้งหลายของผมของพัดของพี่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะพูดถึงแบรนด์ที่มันไม่ mass มากขึ้น
ที่มันไม่ mass อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อน5ปีแรกนี่หาข้อมูลไม่ได้เลย
ใช่ใช่
หรือไม่ต้องหาข้อมูลก็ได้คุณอยู่เฉยๆเนี่ยไอแบรนด์เหล่านี้มันไม่มีทางเข้าถึงคุณเลย
อืม
ต้องแบบมัน match กันไม่เจอแต่เดี๋ยวนี้คุณอยู่เฉยๆปั๊บเนี่ยคุณอาจจะเห็นคลิปพัดคลิปผมเด้งขึ้นมา
ใช่ อืม
แล้วคุณกดดูโดยบังเอิญแล้วคุณก็อิน
อืม
ได้ง่ายขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเป็นไปไม่ได้
แล้วซื้อก็ง่ายขึ้นด้วยซื้อง่ายขึ้นมีช่องทางการซื้อมีอะไรเงี้ย
ซื้อก็ง่าย กดลิงก์ใต้คลิปกดซื้อปั๊บได้เลยส่งได้เลยดังนั้นเนี่ยผมว่า
อืม
เข้าใจ
ตอนนี้คนซื้อ micro brand กันมากขึ้นจริงๆแล้วก็แบรนด์ mass ทั่วไปเนี่ยก็ต้องปรับตัวพอสมควรถ้าเกิดคุณอยากได้ยอดเท่าเดิมนะ
อืม อืม อืม
คือพอมันมี micro brand เยอะปั๊บเนี่ยแบรนด์ mass เปลี่ยนสีเนี่ยสู้ไม่ไหวนะเพราะว่า micro brand อ่ะจริงๆ
อืม
micro brand ทำราคาดีกว่าแบรนด์ mass นะฮะ
อืมใช่ถูก
เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ต้องแบบมี retail ค่า marketing ทั้งหลาย
เขาไม่มีค่า marketing ไม่มีค่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลังบ้านที่ต้องจ้างคนเป็นร้อยเป็นพันคน
ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นราคามันเลยแบบถ้าเกิดเทียบกันหมัดต่อหมัด micro brand คุ้มค่ากว่าในหลายๆมิติเลย
ใช่ใช่ใช่อืม
ดังนั้นแบรนด์ mass ก็ต้องปรับตัวประมาณนึงแล้วก็ซึ่งตอนนี้ผมว่าเขาปรับตัวอยู่แหละแต่ว่ากระบวนการปรับตัวของเขาเช่นการไม่ลดราคาการอะไรแบบนี้
โหมันช้าอืม
คนที่เคยซื้อในราคาถูกมาแล้วอ่ะ มันช้ำ
เออ
แล้วกว่าจะเยียวยาได้อ่ะหลายปี ซึ่งผมว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะกำลังเยียวยาหัวใจอยู่
ยาก
ใช้
ว่า
อืม
ยาแรงนะใช้ยาแรง
อย่างเมื่อก่อนอะ Longines อย่างนี้ก็ได้ Longines หรือเครือ
อืม
Swatch Group เราเคยซื้อได้ส่วนลดมากเกินกว่า 5% แน่ๆ 10% แต่เดี๋ยวนี้
อืมอืม
Longines หรือว่าบางเรือนที่เป็น limited เข้าไปไม่มีส่วนลดนะฮะบูติก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบรนด์ในเครือ Swatch Group เขากำลังปรับตัวอยู่หลายๆแบรนด์เนี่ยลดไม่เกิน 10 ละ
อืม
เต็มที่คือ 10 ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ย้อนกลับไป 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเราพอจะซื้อแบบลด 40-50 ได้นะในบางที่นะ
ใช่ถูกถูก
ในบางรุ่นเป็นไปได้แบบบ่อยๆเลยแบรนด์สวิสหลายๆหลายๆเครือด้วยไม่ใช่แค่
ใช่
Swatch Group
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือเราไม่มีทางเจอละจาก Official ซึ่งคนอยู่ในช่วงช้ำอ่ะตอนนี้ผมว่าหลายๆคนช้ำกันอยู่ แล้วพอช้ำปั๊บอ่ะดูแบรนด์อื่นเยียวยาไว้
แต่ผมรู้สึกว่าพอเป็นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเขาจะไม่เคยผ่านประสบการณ์การลดราคา
อะไรเงี้ย อ่ะก็ใช่ก็ใช่
30% มา
ใช่ใช่
ใช่
เด็กรุ่นใหม่ก็จะมาเข้าใจว่าอ๋อแบรนด์นี้เขาไม่ลด
ก็มันก็ราคาเท่านี้
อืม
มันก็ราคาเท่านี้อยู่แล้วเหมือนซื้อ
มันก็เป็นเท่านี้เออ
ใช่
นาฬิกาวินเทจเมื่อก่อนเนาะพี่ซื้อ100,000ตอนนี้มัน 400,000อะไรเงี้ย
เออ เออ
อืม
พี่ซื้อไม่ลงแต่ผมว่าอ๋อมันเริ่ม400,000ผมเห็น400,000มันก็โอเคเลย
ใช่ ถูกถูกถูกผมว่ามันประสบการณ์ของเขาด้วยจริงๆแล้วเรื่องราคาเนี่ยผมว่ามีผลเยอะเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
Cartier เคยถึงขนาดไปกว้านซื้อสต็อกที่มีอยู่ทั่วโลกกลับไปนะเพราะว่าแบรนด์มันมีปัญหาตอนนั้นนะ
รอ อ๋อ
ซื้อกลับไปแล้วเขาบอกว่าเอาไปทุบด้วย
เหรอ
คือแต่ผมเข้าใจว่าเขาคงเก็บโมดูลเครื่องไว้และแยกตัวเรือนเอาไปหลอมไปอะไรก็ว่ากันไปเพื่อไปทำโมเดลที่ถูกต้องแล้วก็จำกัดจำนวนขึ้นมา
อืม อืม
อ
อะไรเงี้ย
อืม
ืม
แต่จริงๆ Cartier เขากลับมาจริงๆนะช่วง2-3 ปีหลังเนี่ย
โอ้ยใช่ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
ผมว่าคาเทียนี่แบบเก่งมากนะ
จริงๆ Cartier ถือว่าแข็งอยู่แล้วแหละแต่ว่าหลังๆมานี้เนี่ยผมว่าเขาทำอะไรก็ดูน่าสนใจอ่ะ
อืม เออผมว่าเขาเก่งนะ
แบบ หวือหวาขึ้นอ่ะดูหวือหวาขึ้นไม่ได้ดูแบบยึดติดกับอะไรเดิมๆละ
ใช่ แล้วได้คนรุ่นใหม่ๆเพิ่มด้วยนะเออ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ได้กับคนแบบ Cartier ที่เป็นแบบ high-end
อืม
เก่าๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะก็น่าจะประมาณนี้ EP นี้นะครับก็สรุปว่าถาม
ครับผม
อืม
ว่าซื้อได้ไหมตอนนี้ถ้าเกิดตลาดมือสองผมว่าก็ซื้อได้
อืม
อืม
เป็นช่วงของผู้ซื้อจริงๆนะ
อืมเป็น
ใช่
ครับ
ช่วงของผู้ซื้อ
ก็ลองต่อราคาดูนะครับถามว่ามือหนึ่งซื้อได้ไหมตอนนี้ก็ถ้าเกิดคุณชอบสำหรับผมราคาไม่ได้แพงมากคุณซื้อไปเถอะ
อืม
ใช่
ให้ตลาดมันหมุนเวียนหน่อย
ซื้อได้แต่อาจจะ คาดหวังส่วนลดมากไม่ได้แต่ก่อน
อืมใช่ใช่ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อแพงๆไปพ่วงก็ถ้าเกิดจะไปพ่วงก็ไปบอกหน่อยว่าถ้าเกิดผมซื้อเนี่ยผมได้อะไรอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ ก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
นึกออกไหมสมมติคุณจะซื้อ Tudor
เออ ลองต่อรองหน่อยเออ
ผมซื้อ Tudor เรือนหนึ่งผมได้ sub ไหม
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองดูซื้อ Datejust ตัวทองสองเรือนผมได้
มันอาจจะเป็นโอกาสใช่
Daytona ไหมอะอะไรเงี้ย
มันเหมือนมันเป็นโอกาสที่เราเคยมีนาฬิกาในฝันเนี่ยซึ่งเราเดินทางไม่ไหวเพราะค่าเดิน
อืม อืม
อืม
ทางมันแพงเหลือ
ใช่
อืม
เกิน
ใช่
แต่มันตอนเนี้ยมันถึงเวลาที่ค่าเดินทางมันน้อย
เดี๋ยวจะไปชวนพี่
อ่า
ลงตัวพ่วงมันน้อยลง
ตั้มมา คุยเรื่องเดินทางหน่อย
เออเออเรื่องเดินทาง
นี่จะไปเดินทางปาเต้อีกแล้ว และพี่จอนอีกอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยพี่ดันตั้มไปปาเต็กเนี่ยบิวมันอยู่
โอ้เขาแบบโอ้เขาไม่หยุดจริงๆครับ
เดินทางเก่งเหลือเกิน
ทั้งปาเต้และพี่จอนใช่
เขาเป็นนักเดินทางนะ
เออ
เขาเป็น traveler
<laughs> ตั้งชื่อใหม่ดีกว่านะตั้ม
ตั้ม the traveler
The Traveler
อ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ปอนกับพี่นิดด้วยนะครับขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เจอกันปีหน้า
สวัสดีคร
ครับ
ครับบ๊ายบาย
ับ